สวัสดีครับพบกับตอง8นะครับ ครับคลิปนี้ตอง8จะพาไปดูผลผลิตของมันสำปะหลังแปลงหนึ่งนะครับ ที่ทีมงานตอง8นั้นได้ไปขุดมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นแปลงดินทรายนะครับ และเป็นมันสำปะหลังเป็นสายพันธุ์ที่ยืนหนึ่งเรื่องของน้ำหนักนะครับ และสามารถที่จะปลูกได้ในทุกสภาพลักษณะของดินนะครับ และตอง8นะครับ ก็จะพาไปสอบถามพูดคุยกับเจ้าของไร่นะครับ ว่าเขามีวิธีการดูแลอย่างไรบ้างนะครับ ถึงทำให้มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ มีผลผลิตออกมาอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ จะเป็นการปลูกด้วยสายพันธุ์81นะครับ ซึ่งอย่างที่ตอง8ได้เคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่า สายพันธุ์81นะครับ จะเป็นสายพันธุ์ที่ยืนหนึ่งเรื่องของน้ำหนักกว่าทุกๆสายพันธุ์นะครับ และจะเป็นสายพันธุ์ ที่สามารถนำไปปลูกได้กับทุกสภาพลักษณะของดินนะครับ แต่ข้อด้อยของสายพันธุ์81 ก็อย่างที่ตอง8ได้บอกไว้นะครับว่า เขาจะมีข้อด้อยมากกว่าทุกๆสายพันธุ์เช่นกันนะครับ ก็คือลักษณะของรัศมีพุ่มใบนะครับ เขาจะไม่ค่อยแตกกิ่งก้านนะครับ จะเป็นลักษณะต้นตรงนะครับ เมื่อมีรัศมีพุ่มใบที่ไม่กว้างนะครับ สายพันธุ์81 ก็ไม่สามารถนะครับที่จะคุมพื้นที่ได้ดี เมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆนะครับ นั่นก็ย่อมเป็นสาเหตุนะครับ หากว่าไร่แปลงไหนนะครับ ที่ลงสายพันธุ์81 แล้วนะครับ ก็มักจะประสบปัญหากับ วัชพืชหรือว่าหญ้านะครับ ที่มักจะขึ้นได้อย่างรวดเร็วและมากมายตามมานะครับ ไร่แปลงนี้นะครับ ทั้งหมด 20 ไร่นะครับ ผลผลิตค่อนข้างจะเกินความคาดหมายนะครับ รวมถึงการที่หัวมันสำปะหลังนั้นไม่เน่าเลยนะครับ ทั้งๆที่ทำการขุดถอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ประมาณวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมานะครับ และถ้าเมื่อเทียบกับมันสำปะหลังที่ปลูกในดินทรายนะครับ ก็จะถือว่าทำการขุดถอนได้ล่าช้ามากนะครับสำหรับดินทรายที่ปลูกในเขตอำเภอบ้านผมนะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ถึงแม้จะ ขุดได้ล่าช้านะครับ แต่ราคานะครับก็เป็นใจนะครับ ราคานั้นเกือบ 3 บาททุกๆรถนะครับ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์แป้งนั้น ก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับสำหรับสายพันธุ์81 ที่ปลูกในดินทรายนะครับ ในส่วนของความดกก็สม่ำเสมอนะครับ รวมถึงขนาดของหัวมันก็มีขนาดที่เหมาะสมเกือบทุกๆเง่าทุกๆต้นนะครับ แต่สิ่งที่มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ไม่เหมือนใครและแตกต่าง กับแปลงที่อยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับ หรือว่าใกล้ๆกันนะครับ หรืออาจจะเรียกว่าพิเศษกว่าแปลงอื่นนะครับ ก็คือขนาดของลำต้น ซึ่งขนาดของลำต้นแปลงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ประมาณนิ้วก้อยนะครับ ความสูงก็ไม่เกิน 120 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งนั่นนะครับมันอาจจะเป็นสาเหตุต้นๆนะครับ ที่ทำให้มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ มีการให้หัวที่ดีนะครับ และสำหรับเกษตรกรที่คลุกคลีอยู่กับการทำมันสำปะหลังมานานนะครับ เขาก็มักจะรู้นะครับว่าหากมันสำปะหลังมีลักษณะนี้นะครับ ก็คือต้นเล็กเตี้ยนะครับ แต่การให้หัวกลับดีนะครับ มีทั้งความดกนะครับ มีขนาดหัวนะครับที่สม่ำเสมอ เขาจะเรียกกันนะครับว่ามันลงหัวนะครับ หรือว่ามันไม่ขึ้นต้นนั่นเองนะครับ การที่มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ได้หัวดีนะครับ ต้นเล็ก เราจะสันนิษฐานได้ดังนี้นะครับ คือ1นะครับ แร่ธาตุที่มันสำปะหลังแปลงนี้ได้รับ และมีอยู่มากก็คือธาตุตัว K หรือว่าโพแทสเซียมนะครับ ซึ่งอาจจะมีสูงกว่าไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสนะครับ เมื่อมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ต้องการธาตุ K หรือว่าโพแทสเซียมในช่วงที่ต้องการนำไปสร้างหัวนะครับ ปรากฏว่ามันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดูดเอาธาตุ K หรือว่าโพแทสเซียมนั้น เข้าไปสร้างความเจริญเติบโตให้กับทางรากและหัวได้เต็มประสิทธิภาพและสูงสุดนะครับ ข้อ2นะครับ ในช่วงที่มันสำปะหลังแปลงนี้ต้องการแร่ธาตุ N ไนโตรเจนกับ P ฟอสฟอรัสไปสร้างความเจริญเติบโตให้กับลำต้นและใบ ช่วงนั้นนะครับ กลับไม่ได้รับฝนเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อไม่มีความชื้นหรือว่าฝนลงมาทำให้การดูดนำแร่ธาตุ N กับ P หรือว่าไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสไปใช้ก็ย่อมน้อยนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่า N กับ P นั้นจะต้องใช้น้ำหรือว่าจะต้องมีความชื้นเป็นตัวนำในการเคลื่อนที่นะครับ เพื่อที่จะให้รากพืชได้ดูดกิน ในยามที่มันต้องการนำไปสร้างความเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นต้นหรือว่าใบนะครับ ข้อ3นะครับ การเลือกต้นพันธุ์นะครับ การเลือกต้นพันธุ์นะครับ ในแปลงนี้นะครับ เขาเลือกต้นพันธุ์ที่มีความถี่ของตามาปลูกนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าหากต้นพันธุ์ต้นใดนะครับ มีตาที่ถี่นะครับ นั่นก็ย่อมทำให้มีอัตราการเกิดสูงนะครับ รวมถึงในตานะครับ ก็อย่างที่ตอง8ได้ทำคลิปไปนะครับ ในแต่ละตานะครับ เขาจะมีหน้าที่เก็บกักอาหารสำหรับยอดใหม่ที่เพิ่งงอกนะครับ เพื่อที่จะทำให้ยอดใหม่นั้นได้รับอาหารเพียงพอ ก่อนที่จะมีใบมาช่วยสังเคราะห์แสง เพื่อทำการหาอาหารแทนในช่วง 1-2 เดือนแรกนะครับ เพราะกว่าที่ยอดใหม่นะครับ จะมีใบสำหรับการสังเคราะห์แสงนั้นก็ต้องใช้เวลานานเป็นเดือนนะครับ ดังนั้นนะครับ ยอดใหม่ที่งอก ก็จะได้อาหารจากปุ่มตาต้นพันธุ์มาทดแทนนะครับ เพื่อที่จะสร้างความเจริญเติบโตไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีรากและใบเข้ามาช่วยหาอาหารนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าเจ้าของไร่นั้นเขามีวิธีการดูแลมันสำปะหลังแปลงนี้อย่างไรนะครับทำไมมันสำปะหลังแปลงนี้ถึงให้ผลผลิตเกินความคาดหมายนะครับ
อันนี้นะครับ อันนี้เป็นทีมงานเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เจ้าของไร่ครับเถ้าแก่เนิร์ดนะครับเขตนี้รู้จักกันดีครับนะครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นะว่าเขาใช้อะไรบ้าง สวัสดีครับเนิร์ด
ดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ทั้งหมด 20 ไร่เนาะ
ครับผม
หัวมันดีมาก
ก็พอได้ครับ
ถือว่าดีมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่มีแต่หัวเครื่อง แล้วต้นมันก็ไม่ใหญ่นะครับเนาะไม่ใหญ่เลย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ต้นเล็กตาที
ไม่ เคียงเอวเนาะเคียงเอวเลยแล้วใช้อะไรบ้างครับขั้นแรกประมาณเอาคร่าว
ปีนี้ไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ
ๆไม่ได้ใส่เลยนะ
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
เนี่ยครับเห็นไหมครับยืนยันจากเจ้าของไร่เลยนะเดี๋ยวจะหาว่าผมสร้างภาพ
ไถปลูกแบบอย่างเดียวเลย <laughs> ใช่
ใช้ปลูกยกร่องเนาะ ระยะการปลูกครับ
ก็อยู่ประมาณ70นะครับ
71
ความถี่แต่ว่าร่องก็อยู่ประมาณเมตร 10
เมตร 10เผื่อรถไถเนาะ
ใช่ใช่
แล้วสายพันธุ์นะครับ
สายพันธุ์ก็เป็น81
81
81ทั่วไปบ้านเราเนี่ย
81สายเดี่ยวนะครับเนาะ อันนี้ คือถามจริงๆนะตอนช่วงแรกใช้ปุ๋ยอะไร
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เลยนะจริงๆเลยนะ
ครับ ไม่จริงๆ
โอ้ขี้ไก่
ขี้ไก่ไม่ได้ใส่
โอ้รองพื้นก็ไม่ได้ใส่
<laughs>
โอ้นี่ครับรองพื้นไม่ได้ใส่นะครับนะวันนี้เอา3เที่ยวแล้วครับวันนี้3เที่ยว หัวดีมากเนาะเกินแบบสุดๆเลยนะ
ก็ ดีเลยแหละ สำหรับที่ว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใช้อะไรเลย
พูดถึง ใช่ไหม ก็คือ
ฮอร์โมนไม่ได้ฉีด
ฮอร์โมนทางใบก็ไม่ได้ฉีด
<laughs> ไม่มี
นะครับนะ
ค่ายาอย่างเดียว
โอ้กำจัดหญ้ากี่รอบครับประมาณ
น่าจะ4 รอบครับ
ช่วงแรกอายุมันเล็กเนาะ
มันเล็ก
ฉีด
แล้วก็เผาไหม้
ใช้ยาเผาไหม้
ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้น
ก็เผาไหม้ช่วงเคียงหัวเข่า
อ๋อช่วง
30-40 เซนแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ดูดซึม2 ทีก่อนถอน
ดู ดซึม2 ทีคือลงหัวแล้วเนาะ
ใช่ลงมาแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ฉีดฮอร์โมน
ไม่ได้ฉีด
ยืนยันนะ <laughs> ปันโต
ยืนยันฟันธง
แล้วครับนะครับก็เป็นคำยืนยันจากเจ้าของไร่นะครับเสี่ยเนิร์ดนะครับผมมาวันนี้ผมมาทำงานกับเสี่ยเนิร์ดนะ ก็เป็นที่รู้จักครับคนนี้ไม่โกหกเนาะไม่เคยโกหกใคร
<laughs> ครับ ไม่เลย
ดูหน้าตาก่อนโอเคครับ นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอง8จะลงให้ดูนะครับว่าผลของ เราจะเน้นต้นมันไหมเราต้องเน้นต้นมันไหมก่อนปลูก
ต้นมันไม่เน้นก็ได้แต่ว่าต้นงามมันก็มุมมองของแต่ละคนเนาะมันต่างกันแต่สำหรับผมผมไม่จำเป็น
ใช่ไหม อ๋อ ไม่ได้พิถีพิถันมาก
ครับ
ขอแค่ปลูกงอกก็พอโอ
งอก แล้วก็ดูแลเรื่องหญ้าเรื่อง
เคครับ ดูแลเอา คือหญ้านี่ก็สำคัญสำหรับแปลงนี้เลยเนาะ
สำคัญ เพราะว่าดินทรายมัน
หญ้าแรง
หนึ่งหญ้าแรงครับถ้าเอาหญ้าได้ก็เปอร์เซ็นต์มันก็ดีกว่า
อ๋อ การให้หัวดีกว่าเนาะ
ให้ว่าดีกว่า
โอเคครับครับเดี๋ยวตอง8จะลงให้ดูนะครับจะลงให้ดูแล้วก็ที่ ว่าตอง8นะไม่ได้ลงพื้นที่นะครับแต่ตอง8นี่ทำทุกอย่างนะครับทีมงานตอง8เดี๋ยวจะให้ดูนะทำทุกอย่างเลย นะครับเห็นไหมครับเนี่ยนั่งกันจะสิ้นลมแล้วครับเนี่ย <laughs> ครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวตอง8จะลงให้ดูครับเดี๋ยวอันนี้จะเป็น เที่ยวที่3นะครับเที่ยวที่3ก็จะเอาให้เสร็จนะครับ
ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองใช้ดุลยพินิจของตัวท่านเองตัดสินใจดูนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องตอง8ด้วยนะครับ ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ
สามงานนี้ก็ขอ ฟังสวย